ตัวแรงของไอ้บักซิลฟี่กันไอ้ดีมแดงที่ว่าโดนไฟฟ้าแดกหลับอะทุกคนมานี่มานี่เดี๋ยวมาดู แต่ว่าวันนี้เราก็จะจัดชุดอ่าชุดไม่ต้องคิดชุดวัยรุ่นทรงเซงชุดแบบเดิมๆอะเปลี่ยน cam อะทุกคนแค่แบบเปลี่ยน cam แล้วก็ตุกติกนิดหน่อยนะก็คือว่าวันนี้เราจะเปลี่ยน cam แล้วเราก็จะชักประเก็นออกประเก็นฝาประเก็นตีนอะเราจะชักออกหมดเลยนะทุกคนก่อนอื่นนะโกผมอยากจะถามหน่อยว่าเสียงรถมันเป็นไงหลังจากที่ทำมา
เสียงรถมันก็ดีกันพี่มันแน่น
ดีขึ้นได้ไหมเสียงไม่เสียงดังแบบตับตับตับขึ้นเลยใช่ไหม
เออ
ไหนไหนเราลองสตาร์ทให้ฟังเสียงหน่อยฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วย ก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกคนด้วยนะครับทุกคนวันนี้ก็เป็นช่องช้างซิ่งและอันนี้เราก็มาอยู่กับ ตัวแรงของไอ้บักซิลฟี่กันไอ้ดีมแดงที่ว่าโดนไฟฟ้าแดกหลับอะทุกคนมานี่มานี่เดี๋ยวมาดู อ่าก่อนที่เราจะไป อย่างอื่นกันเลยผมขอถามคุณหน่อยครับอันนี้ คุณใส่เพื่ออะไรครับเนี่ยรถเดิมเนี่ย
บ่รู้ว่า
อันเนี้ยมาดูทุกคนดูดิลูกเดิมไอ้ฟิวมันยังใส่ที่ระบายนะครับคือตอนนี้รถไอ้ฟิวเป็นลูกเดิมจริงๆอ่ะเดิมทุกอย่างเขาเรียกอะไรเอ๊ก็มีหัวฉีดอยู่เนาะเพราะว่าหัวฉีดเดิมมันพังนะโก
อืม
ก็เปลี่ยนไปแค่หัวฉีดแล้วก็ remap แต่ว่าวันนี้เราก็จะจัดชุดอ่าชุดไม่ต้องคิดชุดวัยรุ่นทรงเซงชุดแบบเดิมๆอ่ะเปลี่ยน cam อ่ะทุกคนแค่แบบเปลี่ยน cam แล้วก็ตุกติกนิดหน่อยนะก็คือว่าวันนี้เราจะเปลี่ยน cam แล้วเราก็จะชักประเก็นออกประเก็นฝาประเก็นตีนอ่ะเราจะชักออกหมดเลยนะทุกคนก็คือว่าเราจะจัดให้ฟิลแบบเต็มระบบ เพราะว่ารถเดิมอ่ะมัน มันเบ้าฝามันกว้างอยู่แล้วทุกคนคือถ้าเราอยากให้มันมีกำลังหน่อยเราก็ต้องอย่างนี้แหละตุกติกนิดนึงชักประเก็นตีนประเก็นฝา นิดนึงแล้วก็เปลี่ยน cam ด้วยนะครับวันนี้เดี๋ยวทำให้แค่ชุดบนเนาะ
เออ
นี่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูต้องโฆษณาท่ออะไรดีนี่นะครับอันนี้ก็คือท่อเจมเลสซิ่งนะครับเป็นท่อคอสวมนะ อันนี้ราคาอยู่ไม่แพงนะครับใครสนใจไปติดต่อได้ที่เพจเจมเลสซิ่งนะท่อสวยๆเลยอันนี้คือเขาเรียกอะไรเพจแบบ เลเซอร์แบบตัดมาทุกคนเนี่ยเพจตัดแบบวัยรุ่นฮิตกันแต่สนิมนี่คืออะไรครับผมขอถาม
ไปขัดพี่ไปขัดไปขัดเออ
โกฟิวหน่อยฮะ ไปขัดแล้วก็ น้ำมันโดนทุกคน
อืม
และทีนี้มันก็ขึ้นขึ้นสนิมเราไม่ได้เคลือบไม่ได้อะไรไว้อะขึ้นสนิมเต็มเลย <laughs> ก็ประมาณนี้มันเป็นท่องานดิบแหละตอนแรกอะ ก็โกฟิวก็ยึดไปเลยอะทุกคนโกฟิวมันยึดท่อเราไปแล้วแต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาแกะซูเปอร์คัพสองพันยี่สิบเอ็ดแล้วเดี๋ยวใส่ cam ให้โกฟิวดูว่ามันจะวิ่งดีขึ้นประมาณไหนนะครับเสียงจะเป็นยังไงโอเคไป let's go ตอนนี้เราก็แกะมาแล้วนี่รถไอฟิวมันลูกเดิมจริงนะอันนี้ cam เดิมเพิ่งถอดออก อันนี้ cam ใหม่ cam แต่ง ถ้าให้ช่างฟิวประกอบเองนะทุกคนผมว่าน่าจะแบบ ดินเต็มอ่ะดินพึบอ่ะ อันนี้อันนี้คืออะไรครับฮื้อนี่คืออะไร
ใส่อันนี้ไม่ได้
เสียงฮื้อนี่
ใส่อันนี้ไม่เป็น
เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ก็คือแคมตัวเนี้ยสามารถใส่ได้เลยไม่ต้องไม่ต้องหลบบาวแล้วก็ชักประเกนออกได้เลยนะครับทุกคนเราประกอบเสร็จหมดแล้ว หัวฉีดก็ตอนนี้เราใส่เป็น แปด เอ็กซ์ ไอ นะครับแล้วเราเรามา remap เพิ่มนะครับทุกคน นี่ ตอนเครื่องร้อนๆอ่ะรถโกฟิลมีอาการคลัตช์ลื่นนะครับเพราะว่าคันนี้เราเปิดรอบไปที่เท่าไหร่เนี่ยนะหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยรอบก็คือใช้หมดรอบตัดเต๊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 ดตั้งแต่ยังไม่ได้ทำแคมนะทุกคนยังไม่ได้ใส่แคมยังไม่ได้ บีบกำลังอัดสปริงคลัตช์แต่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้รอฟังเสียงเลยตอนแบบออกตัวตอนขี่เป็นยังไงใครที่สนใจอยากจะ remap ก็ติดต่อเพจช้างซิ่งได้นะแถวขอนแก่นแล้วแวะขอนแก่นมาได้เลย
อืม
แรงแน่นอนใครที่อยาก remap เราก็มีนี่ อุปกรณ์ถุงก็คือ Super Connect นะเรามีไว้ด้วยเอาไว้แบบไล่น้ำมัน หนาบางจะได้ไม่มีปัญหา จะได้แบบตรงเป๊ะตามต้องการใช่ไหมโก
อืม อืม
เดี๋ยวเรา ให้โกฟิลเขาจัดการ หรือ เปลี่ยนสปริงแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวไปดูกันว่า ลูกเดิมชักประเก็นออกมีแคม จะวิ่งเป็นยังไงนะครับ จัดไปทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้รถเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก่อนอื่นนะโกผมอยากจะถามหน่อยว่าเสียงรถมันเป็นไงหลังจากที่ทำมา
เสียงรถมันก็ดีกันพี่มันแน่น
ดีขึ้นได้ไหมเสียงไม่เสียงดังแบบตับตับตับขึ้นเลยใช่ไหม
เออ
ไหนไหนเราลองสตาร์ทให้ฟังเสียงหน่อย เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดินเบาฟังเสียงเดินเบาทุกคน จากที่แรกเสียงมันเป็นไงแบบโบกว่านี้ใช่ไหม
ไม่ไม่ค่อยได้ยินเลยนะเสียง
ไม่ค่อยมีเสียงรถเลยใช่ไหม
ใช่
ดูเสียงเด็กทุกคนโอ้โห ท่อเจมเรซซิ่ง เสียงรถวะก็ดังขึ้นอยู่นะโก
ดังดังพี่ดังเบิ้ลเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว รถมีน้ำมันไหมเนี่ย ดูเดี๋ยวทุกคน
เอามือขึ้นกับเติมมาแม่งสี่หาขีดเลย
โกผมว่าหัวฉีดคุณน่าจะค้างนะครับทุกคน
ฟังอีกแล้วปะ
ผมว่าหัวฉีดค้างว่ะ คือผมจูนเพิ่มแล้วมันมันเกินมันเกินเบอร์หัวฉีดอะทุกคนเข้าใจไหมแบบว่า แบบว่าหัวฉีดมันซีซีเล็กแล้วเราเอาไป อัพแล้วมันเกินเกินเลเวลอะเรียกอะ
เว้ย
มันต้องเปลี่ยนหัวฉีดให้มันใหญ่กว่านี้ที่จริงๆทุกคนแต่ว่าตอนนี้
โอ้ ใช่ปะ
เดี๋ยวเราค่อยโม้กันวันหลังดีกว่าโอเค
ฝนตก ฝนตก
ตอนนี้เปียกไว้ปะกลับบ้านเดี๋ยวไปเดี๋ยวพี่พา
เฮ้ย
เดี๋ยวนี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวเปิดให้นี่ทุกคนดู เปียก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 เข้าบ้าน เข้าบ้านก่อนทุกคนไปเดี๋ยวพาขี่ดูโหอย่าเอ้ยหัวฉีดค้างด้วย โอเคทุกคน ก็หลังจากสภาพเมื่อกี้ที่เราขี่ออกมาเหี้ย แม่งไปจะไปถ่ายคลิปแต่ฝนก็ตก ก็คร่าวๆแล้วตอนนี้หัวฉีดไม่พอแล้วนะโก
เออ
ก็คือเราต้องอัพหัวฉีดใหม่ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะได้ไป test ให้ดูว่ามันวิ่งยังไงคือตอนนี้เราจูนจนหัวฉีดมันค้างอ่ะคือเราเพิ่มเพิ่มเกินไปแล้วมันที่จริงมันน่าจะไม่ควรเกินสักสิบนะครับแต่ว่าตอนนี้เวลาการฉีดอ่ะมันมันสิบสองไงทุกคนสิบสองจุดห้ายังไม่พอนะครับเดี๋ยวต้องเปลี่ยนหัวฉีดก่อนแล้วค่อยจูนใหม่ เดี๋ยวรอดูว่าคันนี้มันจะวิ่งเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าโกว่าเสียงมันดีขึ้นนะขอสอบถามหน่อย
เออ
คร่าวๆที่โก ลองขี่ดูมันเป็นไง
เสียงดีเสียงดังพี่
เสียงดีเสียงแป๊ดขึ้นรถเดินแรงขึ้นใช่ไหมเต็มเร็วขึ้น
เออ ใช่ เต็มเร็วเต็มเร็วจัดเลยอ่ะ
ค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับทุกคนรอบเท่าเดิมนี่วิ่งตัดยาวๆเลยแต่น้ำมันยังไม่สมส่วนนะ
ใช่
บอกเลยว่าถ้าน้ำมันสมส่วนวิ่งดีกว่านี้เยอะมากๆนะโก
เราทำใหม่พี่คือ
ใช่ ก็เหลือแค่เปลี่ยนหัวฉีดเพราะว่ามันไม่พอจริงๆทุกคนตอนนี้น้ำมัน
ใช่
อี สิบ ก็ยังไม่พอถ้าเป็น อี แปดห้า นี่แล้วใหญ่เลยนะครับเดี๋ยวต้องเปลี่ยนโก ที่ว่าใส่สัก ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบอันนี้เท่าไหร่ร้อยเท่าไหร่
นี่ร้อยสามสิบ
อี ซีซี ร้อยสามสิบ ซี ซี ต้องเดี๋ยวต้องเพิ่มดูอีกสัก ยี่สิบ ซีซี หัวฉีดค้างต้อง modify หัวฉีดเปลี่ยนหัวฉีดใหม่ก่อนแล้วเดี๋ยวจูนให้มันพอดีนะครับทุกคนโอ้ยมานี่ดีกว่าโกใครที่เป็นสาย remap ควรมีติดไว้นะ อันนี้ใช้งานดีมากมันจะดูได้หลายอย่างนี่โกดู อันนี้ดูความเร็วได้ เท่ากับ จี พี เอส เลยนะครับอันนี้ดู เอ เอฟ น้ำมันหนาบางได้ อันข้างล่างตรงนี้คือดูรอบอันนี้คือดูค่าคันเร่งนะครับเอาอันนี้ค่าคันเร่งดูเวลาเราบิดนะดู ใช้งานไล่รถได้ดีมากปั๊บ ปั๊บ เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็น ไอ เอ็น จี นี่คือน้ำมันนะครับทุกคนอันนี้คือไฟนะไฟเท่าไหร่ ลบโค้ดช็อตกล่องได้ด้วยนะครับอ่านรหัสความผิดพลาดเนี่ยดูเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังให้ดู ตอน เดินเบาเราจูนไว้มันหนาอยู่มันได้อยู่แต่ว่าดู เห็นไหม มันจะเราจะดูได้เลยว่า เราจะดูได้เลยว่ารอบเท่าไหร่ เอฟ เท่าไหร่ค่าคันเร่งเท่าไหร่เราสามารถเอาไปจูนปรับได้แต่ปัญหาก็คือหัวฉีดไม่พอตอนรอบท้ายแค่นั้นนะครับทุกคน
เออ
มานี้ รอเปลี่ยนหัวฉีดใหม่ เดี๋ยวเราเอามา test ให้ดูนะ ว่าลูกเดิมแคมตัวเดียว แล้วก็
อืม สปริง
ถอดบีบกำลังอัดมันวิ่งเป็นไง ก่อนที่จะสปริงอ่ะโก ผมแนะนำโกนะ เปลี่ยนแผ่นคลัตช์ด้วยนะครับ เออ เพราะว่ามันลื่นนะโก
เออ
มันน่าจะไม่ไหม้ก็เกือบไหม้แหละทุกคนตอนเนี้ย เพราะรถมันมีกำลังมากกว่าเดิมด้วยนะครับทุกคน โอเค ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วย ใครรอติดตามชม น้องอะไร น้องหนูแดง
ว้า
น้องอะไร
ไม่ไม่มีชื่อพี่
ไม่มีชื่อเหรอ น้องแดงทรงเชงผมตั้งให้เอง เนี่ยทุกคนแดงทรงเชงไหมน่ะดู นี่ ผมตั้งให้เองแดงทรงเชง
เอฟ
น้องแดงทรงเชงคันนี้จะวิ่งเป็นไง ฝากทุกคนติดตาม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย น้องแดงทรงเชง ของแท้ bye bye see you again later ฝากติดตามด้วย เดี๋ยวรอดูเลยว่ามันวิ่งเป็นไงตอนเปลี่ยนหัวฉีดแล้วจูนเสร็จแล้วนะครับจะไป